สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ผมครูนิวัฒน์นะครับ ในสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน โปรแกรม Socrative นะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักวิธีการใช้นะครับ ซึ่งโปรแกรม Socrative นี้นะครับ ผมจะเอาไว้ใช้ในการให้อาจารย์ทำแบบทดสอบนะครับ เกี่ยวกับความรู้เรื่อง PLC นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีการเข้าใช้งาน 2 แบบนะครับ เอาแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกก็คือใช้วิธีการเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ อาจารย์ก็เข้า Google Chrome นะครับ ปกติเลย Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า Socrative นะครับ Socrative Socrative นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย Socrative มันจะมีให้เลือกนะครับ จะมี Student Login กับ Teacher Login ตอนนี้ผมให้อาจารย์เป็นคน ทำข้อสอบ เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเลือกคำว่า Student Login นะครับเลือกเลยนะครับ Student Login รอแป๊บหนึ่งนะครับ อพอเข้ามาใน Student Login แล้วนะครับ มันก็จะให้อาจารย์กรอก room name ซึ่ง room name เนี่ยผมตั้งชื่อไว้ให้อาจารย์แล้วนะครับ ก็คือชื่อผมเองนะครับ นิวัฒน์นะครับ NIWAT SUKPINIT นิวัฒน์สุขพินิจนะครับ ก็เขียนติดกันนะครับ นิวัฒน์สุขพินิจแบบนี้ เสร็จแล้วอาจารย์ก็กดคำว่า join ได้เลยนะครับ เข้าแล้วนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ต้องสมัครอะไรมาก อพอเข้ามาแล้วให้อาจารย์ใส่ชื่อตัวเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่า เวลาที่ผมเอาข้อมูลไปโหลดเก็บไว้นะครับ ผมจะได้ สะกดชื่อได้ง่ายนะครับผมตั้งชื่อว่าครูนิวัฒน์นะครับ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็ done นะครับ done ก็เริ่มทำข้อสอบได้เลยนะครับไล่ตั้งแต่ข้อ 1 จนทั้งถึงข้อ 10 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองทำสัก 1 ข้อนะครับ สมมติผมตอบ ข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ อาจารย์ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอเดี๋ยวมาขอที่คุยกันใน นะครับ เมื่ออาจารย์ทำครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นตอนท้ายว่า finished นะครับ โดยจะขึ้น score นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมทำได้ 3 เต็ม 10เนี่ยนะครับ คิดเป็น 30%เนี่ยนะครับ คือวิธีการแล้วอาจารย์ก็กดโอเคนะครับ ก็แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จแล้ว อันนี้เป็นแบบที่ 1 เข้าเล่นผ่านเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบที่ 2 ครับ แบบที่ 2 นี่คือผมโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยจะเป็น sorry ถ้าเป็นสีส้มนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับของครูนะครับ ถ้าเป็นของเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ทำข้อสอบเนี่ย จะต้องเป็นสีเทาๆนะครับ เขียนว่า student นะครับ Socrative ผมเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน อาจารย์ไปโหลดไว้ก็ได้นะครับ ในเครื่อง รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเข้ามาแล้วมันก็จะคล้ายๆกับผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่ว่าอันนี้มันสะดวกคือมันเป็นแอปแค่นั้นเอง ก็เหมือนเดิมครับ room name ก็ตั้งชื่อผมนะครับ NIWATSUKPINIT เสร็จแล้วก็ John เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับผมมีไว้แล้วอาคูนิวัฒน์ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มทำข้อสอบได้เลยนะครับ ก็สรุปได้ว่าถ้าอาจารย์จะทำนะครับ ก็เข้าได้ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็น ผ่านเว็บไซต์ของ Chrome นะครับ หรือว่าจะใช้แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้นะครับ แบบทดสอบเนี่ยครับตั้งใจทำนะครับ เป็นมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ซึ่ง 10 ข้อเนี้ยเป็นความรู้ที่ได้จากการที่อาจารย์ศึกษาเอกสารส่วนตัวนะครับ ที่ผมส่งให้นะครับ มันมี 10 ข้ออาจารย์ก็ควรจะได้อย่างน้อยสัก 5 ข้อนะครับ ซึ่งจะถือว่าผ่านนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดมีปัญหาก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ